Line ได้ปล่อยอัปเดตแอปเวอร์ชันใหม่ครับ เวอร์ชัน 15.3.0 สำหรับ Android ช่วยให้ผู้ใช้ Android เนี่ยสามารถใช้ Line บัญชีเดียวกันได้ในหลายอุปกรณ์ ผมย้อนกลับไปนิดนึงครับ ก่อนหน้านี้ผู้ใช้ Android เนี่ยจะสามารถใช้งาน Line บัญชีเดียวกันได้ในมือถือเครื่องหลักเท่านั้น ไม่สามารถใช้งานในมือถือแท็บเล็ต Android อีกเครื่องได้ แต่ว่าในแอป Line เวอร์ชัน 15.3.0 เนี่ยทำได้แล้วนะ วิธีการก็คือทำง่ายมากเลยครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องทำการดาวน์โหลด หรืออัปเดตแอป Line เนี่ยให้เป็นเวอร์ชัน 15.3.0 ก่อน คือก่อนหน้านี้ผู้ใช้บางรายเนี่ยบอกว่าเวอร์ชันนี้ยังไม่ปล่อยอัปเดต แต่เครื่องนี้ครับเป็น Nothing Phone 3A Pro ของผมเนี่ยมีให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับเนี่ยถ้าเราเลื่อนลงมาดูจะเห็นเป็นตัวแอปเนี่ยเวอร์ชัน 15.3.0 คาดว่าตัว Line เนี่ยน่าจะเริ่มปล่อยอัปเดตให้กับผู้ใช้ Android บางรายได้อัปเดตก่อน เรามาดูว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ ข้อความเนี่ยระบุว่าผู้ใช้เนี่ยจะสามารถใช้งานบัญชี Line บัญชีเดียวกัน บนอุปกรณ์หลายเครื่องพร้อมกันได้ โดยตั้งค่าอุปกรณ์ Android เป็นอุปกรณ์เสริม โดยที่ตัว Line เนี่ยจะมีเงื่อนไขว่าการตั้งค่าอุปกรณ์ Android เป็นอุปกรณ์เสริมเนี่ยจะทำได้ไม่เกิน 1 เครื่อง ความหมายก็คือจะมีเครื่องหลัก 1 เครื่อง และเครื่องรอง 1 เครื่องนะครับ วิธีการตั้งค่าเนี่ยทำง่ายมากหลังจากที่เราดาวน์โหลดหรืออัปเดตแอป Line สำหรับ Android ให้เป็นเวอร์ชัน 15.3.0 แล้วเนี่ยก็เปิดแอป Line ครับ จากนั้นก็จะมีตัวนี้เข้าสู่ระบบหรือสมัครใช้งาน ตอนนี้ผมมีเครื่องหลักอยู่แล้ว ผมจะเข้าสู่ระบบครับ กดเข้าสู่ระบบ ทีนี้การเข้าสู่ระบบจะมีให้เราเลือกอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกจะให้ตัว Android เครื่องนี้เป็นเครื่องหลัก หรือจะเป็นเครื่องรอง ผมขอใช้คำว่าเครื่องรองแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายว่าเป็นเครื่องหลักและเครื่องรอง เพราะว่าตรงนี้เขาจะเขียนว่าเป็นอุปกรณ์หลักและอุปกรณ์เสริมนะ ผมต้องการให้เครื่องนี้มันเป็นเครื่องรองครับ ก็กดที่คำว่าอุปกรณ์เสริม แล้วทำอย่างไรต่อกดตกลงครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเอาเครื่องหลักมาสแกน QR code ครับ เครื่องหลักของผมเนี่ยจะเป็นตัวนี้ครับ จะเป็น iPhone นะ ผมใช้ iPhone เป็นเครื่องหลักแล้วอยากให้ตัว Nothing Phone ตัวนี้เป็นเครื่องรอง ก็กดตัวบาร์สแกนโค้ดตัวนี้ครับ นี่ ทีนี้พอเราสแกนเสร็จก็ให้ดูข้อมูลครับ ว่าใช่หรือไม่ ถ้าใช่เสร็จก็กดเข้าสู่ระบบ กดรหัสยืนยันครับ จากนั้นก็แตะที่การยอมรับตรงนี้ครับ แตะยืนยัน รอให้ระบบทำการซิงค์ข้อมูลครับ ที่ผมนำมาสาธิตเนี่ยเครื่องหลักของผมเป็น iPhone ส่วนเครื่องรองที่ผมจะตั้งค่านี่เป็นมือถือ Android นะฮะ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยสามารถทำได้แล้วนะ ถ้าเรามีมือถืออยู่ 2 เครื่อง มีเครื่องหนึ่งเป็น iPhone อีกเครื่องหนึ่งเป็น Android เราสามารถใช้ LINE บัญชีเดียวกันทั้ง 2 เครื่องได้เลย ทั้งเครื่องหลักและเครื่องรอง เสร็จสิ้นก็แล้วแต่ครับ จะตั้งค่าให้มีการแจ้งเตือนหรือไม่ก็แล้วแต่นะฮะ ผมไม่อนุญาตแล้วกัน นี่ จะสังเกตได้ว่าณตอนนี้ครับ Line เนี่ยเป็นบัญชีเดียวกันละ ทั้งเครื่องหลักและเครื่องรอง อันนี้เป็นการตั้งค่า ในกรณีที่เราใช้เครื่องหลักเป็น iPhone นะครับ วิธีนี้ก็ใช้ได้สำหรับตัวระบบ Android เหมือนกัน สมมุติว่าเครื่องหลักของผมเนี่ยเป็นสมาร์ทโฟน Android สมมติว่าเป็นGalaxy S25 Ultra ก็ได้ ก็ใช้วิธีเดียวกัน ก็คือเราเปิดเครื่องรองขึ้นมา จากนั้นก็เอาตัวเครื่องหลักเนี่ยไปสแกน QR code เพื่อตั้งค่าเป็นเครื่องรองนั่นเอง อาจจะงงๆนิดนึง เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับผู้ใช้ Android ครับจะสามารถใช้ Line บัญชีเดียวกัน ได้รวมสูงสุดถึง 4 เครื่อง โดยถ้าเราใช้เครื่องหลักเป็นมือถือระบบ Android ก็จะเป็น 1 เครื่องนะที่เป็นเครื่องหลัก เครื่องที่ 2 จะเป็นมือถือหรือว่าแท็บเล็ตระบบ Android ก็ได้ ถือว่าเป็นเครื่องรอง อันนี้เป็นเครื่องที่ 2 นะครับ ส่วนเครื่องที่ 3 จะเป็นคอมพิวเตอร์นะฮะ เป็นแอปพลิเคชัน Line บน Mac หรือบน PC ก็ได้เช่นกัน ส่วนเครื่องที่ 4 ถ้าผู้ใช้ Android เนี่ยใช้ iPad ด้วย ก็จะสามารถใช้ iPad ในการล็อกอินใช้งาน Line บัญชีเดียวกันได้เช่นกัน ส่วนผู้ใช้ iPhone ครับก็จะได้ประโยชน์จากการอัปเดตของเวอร์ชัน Android นี้ด้วยนะ ถ้าผู้ใช้ iPhone เนี่ยมีอุปกรณ์ Android อีกหนึ่งเครื่องก็จะสามารถเพิ่มจำนวนเครื่องเข้าไป เครื่องแรกที่ผมใช้ก็จะเป็นตัว iPhone เนี่ยเป็นเครื่องหลัก ส่วนเครื่องที่ 2 จะเป็นมือถือหรือแท็บเล็ตระบบ Android ก็ได้ อันนี้ตั้งเป็นเครื่องรองนะฮะ ส่วนเครื่องที่ 3 ก็เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บน Mac หรือว่า PC ส่วนเครื่องที่ 4 ก็เป็น iPad ครับ เป็นแอป Line อยู่บน iPad ดังนั้นเนี่ยทั้งผู้ใช้ Android และ iPhone เนี่ยก็จะสามารถล็อกอินครับ Line บัญชีเดียวกันได้สูงสุดถึง 4 เครื่อง เพื่อพิสูจน์ว่าสามารถล็อกอิน 4 เครื่องได้จริง ๆ หรือเปล่า ก็เหมือนที่ผมทำเมื่อกี้นะ อันนี้เป็น iPhone นะครับ เป็นเครื่องแรกเป็นเครื่องหลักของผม อันนี้เครื่องที่ 1 เครื่องที่ 2 เป็นตัวนี้ครับ เป็นNothing Phone 3A Pro ตัวนี้ก็ล็อกอิน Line เป็นเครื่องรองเช่นกัน ส่วนเครื่องที่ 3 ก็จะเป็นตัวนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะ regis ตัว iPad ตัวนี้ฮะ ตัว iPad ตัวนี้ให้กลายเป็นอุปกรณ์เครื่องที่ 3 ก็วิธีการง่ายมาก กดสแกน QR code ครับผมสแกนก่อนนะ ก็ใช้วิธีการตั้งค่าคล้ายกันเลยครับ นี่นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องที่ 3 เป็น iPad ที่ผมล็อกอิน Line บัญชีเดียวกันเดี๋ยวผมขอวางไว้ตรงนู้นแล้วกันนะฮะ ส่วนเครื่องที่ 4 ก็เป็นตัวนี้ครับ เป็นเครื่อง Mac ที่ผมได้ล็อกอินแอป Line ใช้ตลอดอยู่แล้ว ดังนั้นสรุปอีกรอบ ณ ตอนนี้ครับ ผมจะมีตัวนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ Line บัญชีเดียวกันอยู่ 4 เครื่องละ ได้แก่เครื่องหลักของผมเป็น iPhone ครับ เครื่องรองเป็น Nothing Phone 3A Pro เป็น Android นะครับ ส่วนเครื่องที่ 3 เป็น iPad mini ที่ผมดาวน์โหลดแอป Line แล้วก็ล็อกอินไปเรียบร้อย และสุดท้ายก็เป็นตัว MacBook ที่ใช้แอป Line อยู่นะ จะเห็นได้ว่าวิธีนี้ก็ใช้งานได้จริงครับ ก็เป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่พกอุปกรณ์หลายเครื่อง แล้วอยากใช้ Line บัญชีเดียวกัน อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ ถ้าใครมีiPhone เป็นเครื่องหลัก และมีมือถือ Android เป็นเครื่องรอง ก็จะสามารถใช้แอป Line บัญชีเดียวกันได้แล้ว แต่ว่าฟีเจอร์ตัวนี้ครับ ณ ตอนนี้รองรับเครื่องรองเนี่ยเฉพาะตัว มือถือหรือแท็บเล็ตระบบ Android เท่านั้น ถ้าผมพก iPhone 2 เครื่อง ผมจะไม่สามารถใช้ LINE บัญชีเดียวกันพร้อมกันได้นะครับ iPhone เนี่ยจะถูกใช้เป็นเฉพาะเครื่องหลักเท่านั้น สรุปอีกรอบนะครับ ถ้าใครอยากใช้มือถือหรือแท็บเล็ตระบบ Android ให้เป็นเครื่องรองในการใช้ LINE บัญชีเดียวกัน ก็ให้อัปเดตแอป Line นะฮะเป็นเวอร์ชัน 15.3.0 ก่อน แล้วทำการลงทะเบียนใช้งาน ผูกบัญชีการใช้งานให้เรียบร้อย ก็สามารถใช้งานได้ ณ ตอนนี้นะครับ Line เวอร์ชัน 15.3.0 สำหรับ Android เนี่ยเริ่มปล่อยอัปเดตให้ผู้ใช้ใช้งานแล้ว ก็ไปเช็คกันดูนะครับ ใครที่ขึ้นอัปเดตก็อัปเดตแล้วก็ใช้งานได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่ขึ้นเนี่ยก็รอกันต่อไปนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน iMoD ด้วย คลิปนี้ผมเต้น iMoD ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ